เหลือเท่าไหร่เนี่ย
อย่าทำของพังอย่าทำของพัง
ไม่มันไม่ขึ้นตังค์แล้ว <chuckles> ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นตังแล้วด้วยโอ้ my god
อ๋อเหลือร้อยกว่าบาท
ไม่เกี่ยว
<chuckles>
ใครทำพังเดี๋ยวโดนหักเงิน
อุ๊ย พี่อาร์ตค่ะพี่อาร์ต
โอ้ยสัตว์ประหลาดโอ้โอ้
เอ้าฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
โอ้
เราไม่ได้ซื้อเอ้าเฮ้ยทำไมมันมี
เอ่อสวัสดีเพื่อนๆ
เอ๊ะทำไมมันเห็นอย่างนั้นอะ
<chuckles>
อ่า
อ่าเรดาร์
อยู่กันสบายใช่ไหม
เฮ้ยทำไมอ๋อเรดาร์ไงใช่ไหมคะเมื่อกี้วางเรดาร์ไว้ใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่เมื่อกี้
มันก็เลยเห็นทะลุ
มันเห็นทะลุ
ทะลุผนัง
แล้ววางเรดาร์ไว้ตรงนั้นเหรอ
ได้ นั่นไงเห็นไหม
นี่ไง อุ๊ยมันจะมาปะเนี่ย
มันกำลังมา มันจะมาทางนี้ป่ะเนี่ย
เนี่ยเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วเดินมาแล้ว
เอ่อ
เดี๋ยวนะ เออหนูหนูเอามาได้หนูเอามาไม่ได้
อืม อืมทำยังไงดีกันดีพวกเรา เอ่อมันมันไปทางซ้ายกันดีกว่าไปทางซ้ายกันโอ้โอ้ no สวัสดีครับสวัสดีครับเอ่อหน้าตาดูดีมากชินิกามิเหรอโอ้แต่งชุดคอสเพลย์โอ้โอ้โอ้ โอเค อ่ะ
อืม
เขาไม่สนใจพวกเราโอเค
อื
โอเค
ม
ไปแล้ว
อ๋อเพราะพวกเราไม่ได้เปิดไมค์ถ้าพวกเราเปิดไมค์ใน Roblox อ่ะอืม
อ๋อเขาจะได้ยินโอเคงั้นก็สบายดีเขาก็ไม่ฆ่าสิ
โดน ใช่ค่ะ อุ๊ย
เอ่อพอเงินครบหมื่นหนึ่งเอ่อไปกันเลยดีกว่าไหม <laughs> อ่าอย่าขยับโอ้ไม่
รู้สึกว่าอันตราย เอ้าเล่าเล่าเล่า
อุ้ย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 ไม่เห็นหนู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 ไม่เห็น
มาเปล่า
อ๋ออ๋อ อ่าสวัสดีครับโอ้โอ้โหแล้วมาจังห้องตันอีก ดีจังเลยโอ้ อ้าวสวัสดีอาร์ต อาร์ตยังอยู่ห้องหลักอยู่เลย
หนูวิ่งมาตรงไหนไม่รู้ว่าตอนเนี้ย
ก็
อุ๊ย
กลับบ้านให้ได้นะ
เฮ้ยหนูช่วยหนูด้วย
มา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 
เอาเหรอเอาแย่ละ โอเคตอนนี้ได้สามพันห้าแล้ว
พี่ช่วยหนูด้วย
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ทำอะไรหรอก
ใช่ ก็เป็นมิตรดี
เขาเป็นเอ่อจริงๆหน้าตาเขาเหมือนฮอลโลแต่พี่ตกใจไปพูดชินิกามิ อะไรอะ
พี่มาหาหนูได้ไหม
เสียงอะไรอะ
เดินตรงมาเลย
หืม
เสียงอะไรอะ มีเสียงช้าง
มันมีเสียงด้วย
ช้างช้าง ช้าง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 
มันมามามามันมามันเห็น
อ๋อมัน
อาหวัด
หนูไหมอะ
อยู่ใกล้ๆ
ดี
มันเห็นหนูไหม
นี้นะ
ฮัลโหลโฟร์
มันเห็นหนูไหมอะ
รีบเร็วรีบเร็วรีบเร็ว มันไม่อยู่ตอนนี้
มันจะกินมา
กลับบ้านกลับบ้าน
ช่วย ไม่เก็บของเลยเหรอของเยอะเลยนะ
เนี่ยเนี่ยไปทางนี้ทางนี้มันมีมันมีให้เก็บอีกอ่าจะบีบจะบีบเสียงทำไมไม่ต้องบีบเสียง
ของเยอะมากเลย
<laughs> อ่ะเอามาใส่เอามาใส่เอามาใส่
มันต้องตื่นเต้นมีอะไรตื่นเต้นไปนึง
อ๋อมีอะไรตื่นเต้นด้วยดีจังเลย
โอเคเดี๋ยวจะ
อ่ะวางวาง
เดี๋ยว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 ขยับ
โอ้โหเปิดเสียงอีกแหละ อ่าตรงนี้มันไม่มีศัตรูเพราะเดินมาทางนี้ละ
อ่าโอเคอุ้ยแต่ของของห้องนั้นน่ะมันเยอะมากเลยนะคะ
เก็บของกันตรงนี้ต่อ อ๋อเหรอก็กลับไปเอาเองสิ
โอ้
<laughs> อยากอยากได้ก็ต้องไปเอาเองสิ
พี่อาร์ดูดิ พี่อาร์ดูมาดิ
ไม่เป็นไรพี่พี่โอเคพี่อยู่พี่อยู่ที่ฐานพี่โอเค
พี่อาร์
เอาอาร์ตยังอยู่ฐานอยู่เลยเหรอ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหน
มันมันเดินไปแล้วค่ะ
โอเคมันไม่มาทางนี้มันไม่มาทางนี้หรอก
มันมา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 
เมื่อกี้เดินไปแล้วมันอยู่ข้างหน้าเลยอะ โอ้ยบาย
อะไร
มันจะเอหน้าบ้านเลย
มีของ มีของอะไรข้างบนตรงนู้นนี่
โอ้ยมันเดินมันเดินเข้ามาในไอ้นี่ได้เลยที่เราขายของได้เลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
เดินเข้าไปในศาลา วิ
อ๋อ แล้วทำไมวางไม่ได้ งง
อ้าวพี่พี่อยู่ไหนกันนะ
ออกไปไม่ได้
ลุย
อ๋ออยู่นี่
มันดักบ่อ
สองหมื่นละไปกลับบ้านเถอะไม่อยู่ละ มันมี hollow อ่ะ อ๋อพูดถึง hollow แป๊บนึงไอ้ที่ขายของมันต้องไปทางไหน ทางนู้นไป
ไป หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่
มาอีกแล้ว มันไม่ให้เราออกจากบ้านเลย
อ๋ออ๋อแป๊บนึงเขาอยู่บ้านเหรองั้นเออถอยก่อน
ใช่มันอยู่หน้าบ้านเลยอะ
โอเคโอเคกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยอย่ารอดูก่อน
วิ่ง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 
อย่าอย่าเพิ่งจูบอ้า ตกใจหมด โอ้ยตกใจตกใจไอ้หน้าไอ้เนี่ย
มันมาแล้วมันมาแล้วปิดประตูก่อนให้เขารู้ว่าประตูปิด ประตูปิด ประตูปิดประตูโอเคกลับบ้านกลับบ้าน กดกลับกันเข้ามาเลยเข้ามาเลย <laughs> ตัวตัวสั่น
เดินออกไปก็เจอเดินออกไปก็เจอ
สบายเห็นไหมบอกแล้วเลเวลสองง่ายสี่หมื่นหก
วิ
อาวุธ
มีของเหมือนเดิม
อาวุธโอ้โห
อ๋อ อ๋อ
ปืนทั้งนั้นเลย
อ้าวแล้วรอบนี้มีแต่ปืนอ่ะ เฮ้ย
ตังหงิดตังหงิดนะครับเนี่ย
อ๋อมันยิงได้ด้วยนี่
ยิงได้ด้วย ยิงได้ด้วย
โอ้ยโอ้ยหนูเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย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 
อ่าเลือดรถเลือดรถ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โทษทีเอ่อถือปืนมันไปหน่อยโทษทีโทษที <laughs> ไม่เป็นไรพวกเราซื้อยาได้ซื้อยาได้
โอ๊ย
ซื้อยาได้
ไม่ได้ก็บ้า
โอ้ไม่นะ
อะ
อย่าเล็งล่ะ
เลือดร้อนเหลือแค่ยี่สิบห้าเอง
เราขอโทษเราขอโทษ เราไม่รู้ว่ามันยิงเพื่อนได้ ไม่อะอาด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 
มันยิงยังไง
อะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ยโอ้ย
อุ๊ย ใจ อุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บอุ๊ย
<chuckles>
อาร์ตเราขอโทษ
อุ๊ย
อย่ายิงเลยอย่ายิงซื้อ
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า
ซื้อยาไปเต็มๆเลยซื้อยาไปเยอะๆเลยตอนนี้
อย่า
จริงๆ health pack ไม่พอแล้วต้องซื้อหมอด้วยมีหมอแถวนี้ไหม โอ้
เราเปลี่ยนคลาสแล้วจาก Medic ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่ ซื้ออะซื้อเพิ่ม โอเค
อันนี้อะไรอ่ะ
ปืนก็ดีเหมือนกันนะ ไอราคาปืนอันนี้คือห้าหมื่นส่วนปืนสั้นมันเท่าไหร่
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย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 ยิงอ่ะ
อันนี้มันหก ฮะ
เอาใครยิงวะ
ไม่ใช่ไม่ได้เล็งเลย
ใครยิงอ่ะ
ยิงกำแพง
อืม ยังไม่ได้จับ
อ๋อ
ยังไม่ได้จับพื้นเลย
ระแวงไปหมดแล้ว
ระแวงอีกเรื่องเลย
พี่รู้ไหมเลือดหนูจากหนึ่งร้อยเหลือสี่สิบ
ซื้อ ไม่เป็นไรซื้อยาซื้อยาไปแล้ว
พี่รู้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกซื้อยาแล้ว
อ่า
โอ้อะไรอะไรอะไรอย่า
โอ้
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะโอเค
อันนี้มันคืออะไรกล่องอันนี้คืออะไร
เรดาร์ไงเรดาร์ซื้อไปแล้วเพิ่มหนึ่งอัน
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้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 สปาเกตตีโอว้าวว้าว
อืม โอ้ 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 โอ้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 เอากับระเบิดเอากับระเบิดไปวางกับระเบิดกับ
อ้า
กับระเบิดอยู่ไหนเอาไปวางแล้ว
ระเบิด อยู่นี่ วางตรงไหน
วันหนึ่งศัตรูอยู่ไหนอะอาร์ตอยู่ไหน
ตรงไหน
เนี่ยเราก็อยู่ตรงที่เดิมแต่เราเลื่อนเหลือสิบแล้วอะ
อ้าว ต้องไปซื้อเลือดเพิ่ม
อ้าว เฮ้ยมันมีเลือดเหลืออยู่นะคะ วางไว้ไหนอะ
เอาเลือด
วางไว้ไหนอะ
ศัตรูมาจากห้องเนี้ย
วางไว้ไหนอะอุ้ยแต่ห้องนั้นของเยอะอย่าเพิ่งวาง ห้องนี้ของเยอะ
อ๋อนี่ไง
อุ้ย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 วาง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 ไม่ได้วางไม่ได้
วางวาง
น้องตาย
เออ
หยิบน้องมาด้วย
เขาบอกว่าวางไม่ได้
น้องหยิบน้องมาด้วย
คำสุดท้ายของโฟน อาร์ตน้องน้องตายแล้วอาร์ต
หยิบน้องมาด้วย ได้นะ เรากลับกันเถอะ สี่บาทแล้วเอาทองไปเลยทองห้าพันอ่ะ
อ่ะเอาไปใส่เอาไปใส่
ใช้ทองชุบชีวิต
ใช่
จงตื่น
ใช่ปะ เนี่ย โอ้จริงๆเราไม่น่าใช้ทองเลยเพราะมันแพงเกินไป
แต่มันไม่มีอย่างอื่นไงอันนี้มันไม่ไม่เท่าไหร่
โอเค อยู่ไหนอ้าว
ขอบคุณค่ะ
หวัดดีอันแป๊บนึงนี่ไม่ใช่โฟนนี่เปลี่ยนสี
อ่ะ ออกเป็นสี
ฮะ
สีเปลี่ยน
ฮะ หนูโคตรสละชีพเพื่อชาติอะ
อ๋อเหรอ <laughs> สละชีพหรือว่ากดปุ่มโยนทิ้งไม่เตือน
แล้วสนุก
<laughs> ไปของเต็มเลยเนี่ย
สละชีพหนู
แต่เมื่อกี้โฟร์ทำดีมากสัตว์ประหลาดหายไปแล้วก็สบายแล้วตอนเนี้ย อ่ะ
หายไปพร้อมกับหนูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เก่งมากเก่งมาก ยังจะเป็นเอ่ออะไรอ่ะซีน่า
ไม่มี ไม่มีหรอก
Warrior Princess
โอ้ แล้วสรุประเบิดมันระเบิดไหมคะนะ
ระเบิดตายทั้งคู่เลยเมื่อกี้เห็นกับตาเลย อุ้ย
มีคนเอาระเบิดไปแล้ว
อะไรอย่าเพิ่งใช้ระเบิดนะอย่าเพิ่งใช้ระเบิด อย่าเพิ่งใช้ระเบิด
มันก็ใช้ไม่ได้
อ่ะมันต้องกด E ไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช้ไม่ได้มันมันมันต้องซื้อก่อน
ซื้อมีดได้ไหมอ่ะ
อ้าวเหรอลองวางดูสิ อ้าวเหรอ กด E
ใช่มันต้องซื้อก่อน
อ่ะ
เอ้า
ตกลงพวกเรา
แล้วแล้วมาวางไว้ตรงหน้าเรา
ตกลงพวกเราจะเอายังไงจะเอาปืนสองอัน
ไหน
เอาปืนสองอันหรือว่า
พี่พี่เอาปืนไปเลย
เอาอะไร
พี่พี่เอาปืนไปเลย
อ่ะซื้อปืนสองอันนะ กระสุนเท่าไหร่โอ้โหกระสุนแพงกว่าปืนอีก ซื้อแล้วนะปืนสองอัน
อ่ะมาแล้วเลเวลสี่แล้ว
อ่า
พี
ไม่รู้อะไม่รู้อะถือปืนนี่ไหนปืนปืน
่
เออโอเค ถือปืนเลย
ทำไมพี่ต้องย่ออ่ะ อ๋อ
เออ
ตอนนี้ก็เรามี
ถือปืนสองคน
<chuckles>
ไปอาร์ตพวกเรานี่แหละ
ไป
หาสัตว์ประหลาดกัน
<chuckles> ไปยิงให้ตายก่อน ไปหาผียิงให้ตายก่อน
ปืน ปืนลงดินน่ะ
มีคนละ
เล็งปืนลง
มีคนละหกนัดเนี่ยอาร์ต โอ้
เราซัดหมดแม็กอะ
ประตูหรืออะไรทำไมประตูมันเปิดทางเมื่อกี้
ทำไมปืนหมุนอย่างนั้น
เป็นสไตล์พิเศษไงสไตล์พิเศษ
ควงเหรอควงเหรอ
ยิงตัวเอง
นั่นไง โอ้
แล้วจะยิงตัวเอง
โอ้ ยิงเขาเร็วๆเออ
อุ้ย
อ่ะปืนตกปืนหาย
เอออ้า
อ้ายผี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 
แย่แล้วอุตส่าห์ซื้อปืนมาสองอันใช้ไม่ได้เลย
ปืนหายอ่ะ
แล้วปืนอาร์ตโยนไปที่ไหน
ไม่รู้ว่าเหมือนมันกดวางหรืออะไรไม่รู้แล้วมันก็หายไปเลย
อุ้ยอุ้ยหนูเจอหนูเจอ
นั่นไงปืน ปืนสองอันเลย
เอาเก็บของมาได้อ๋อเก้าร้อยหนูต้องชุบก่อนหนูหนูต้องชุบชุบพี่ก่อน
ดีมากดีมาก
เมื่อกี้มีคนทำปืน ปืนหล่นในในสถานการณ์ตอนยิง
คาวบอยทำปืนหล่น
บอกแล้วให้เอามีดมา
ตอนแรกปืนปืนแบบตอนแรกปืนจะยิงตัวเองนะแบบหันมาใส่ตัวเอง
<laughs>
เปี้ยง
ก็ตก
ร่วง
ฮะครบยังเนี่ย
ถ้าเอามีดมาก็สู้ไม่ได้อาร์ตเพราะไอตัวยิงปืนก็ฆ่าพวกเราจำได้ป่ะตอนพวกเรามีมีดทั้งคู่
ครบยัง
ยังเหลือขาดอีกห้าร้อย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
สู้ๆต้องไปอีกห้องหนึ่งมั้งเพื่อหาของอ่ะ
มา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 โอ้ no โอ้ no no ไม่นะไม่ไม่ไม่โอ้
หลบหลังสมุดอ่ะเขายิงสมุดไม่ได้หรอก โอ้โหมาคู่เลย โอ้
เราเดินไปสับคอเลยได้ไหม
<laughs> ใจเย็นขนาดมีปืนยังสู้เขาไม่ได้เลย
คนเดียวไม่เอา ไม่เอาใจเย็นๆแล้วหนูจะได้อยู่คนเดียวใจเย็นๆนะคะ พี่อย่าเพิ่งไปอีกคนนะคะ
<laughs>
อุ๊ย ผมแล้วแน่นอน เย้ในที่สุด
เย่เออแล้วเสียงมันจะดังไหมเนี่ย วู้ อ่าหวัดด
ยัง
ี
เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว
ประตูอยู่ไหน มันมีปืนอยู่ตรงนั้นน่ะอย่าต้องไปพยายามหยิบปืน
ไม่รู้เราไม่มีปืน
หนูกดใช้ปืนไม่เป็นฮะ
มันน่าจะต้องกดถือแล้วกด E กด E เพื่อยิง เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ย
อุ้ยเสียงอะไรโอ้
มาแล้วระวังระวัง
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
โอเค
ไม่ปัญหาพี่แล้วอ่า อ่า
<laughs>
โอ้ยมันมันได้หนูได้ยังไง
หนีมือปืนเจอฮอลโล
ยิงเลย เอื้อ
เยี่ยม
เอื้อ
เยี่ยม
เอื้ออ่ะอาฮ่ามันตายแล้ว
เยี่ยม
เจ้าฮอลโลมีมูลค่าแค่สี่พันเองเถอะโธ่
เราก็ตายแล้ว
<laughs>
เอาฮอลโลไปคืนชีพเราด้วย
นี่นายสี่พันพอดีเลยอาร์ต
วางเบาๆนะเดี๋ยวไม่ถึง
อ๋อ <laughs> ได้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  อ๋อเออ
นั่นไงไม่ถึงจริงๆด้วย
เราอุตส่าห์เดินมาแล้วโฟร์เอาตกใจแล้วโฟร์
ไม่ได้
อยู่นี่นี่เอง ต้องหาของอีกประมาณพันหนึ่ง
โอ้โหเลือดหนูเหลือห้าสิบค่ะ
เอาล่ะ
อุตส่าห์แอบมือปืนได้แล้วแต่ฮอลโลปี่เข้าหลังเลย
หนูเกือบไม่รอดอ่ะ
โอเค ของมีมูลค่าโอ้
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โชคดีนะ
เรียบร้อย
กระสุนหมดแล้วไม่มีแล้วกระสุนนะปืน
ฮะ ไปแล้วจ้า ไปทางไหนอะทีเนี้ย
ก็เออเราอ๋อเราคือนั่นไง อ๋อระวังโอ้ เป็นไทยไปเพิ่ม
โอ๊ย
โอเคอันนี้น่าจะคืนชีพอาร์ตได้โอเค
อะไรคือที่เราทำไม
ช่วยไม่ได้น้องเขาเจอหัวอาร์ตไม่เจอหัวเรา
อ่ะ
เฮ้พี่มาแล้วอ่ะ
คืน
เอา
มาแล้ว
พี่ระวังนะมันไปแล้ว พี่อยู่นิ่งๆนะ
อ๋ออาร์ตของพัง
พี่อย่าทิ้งหนูไปอีกคนนะอย่านะ อย่านะ
โอ้ยมันเดินผ่านหน้าเลย
ชิว
อย่า
<laughs>
ทำไมอย่างบอส
แล้ว
ยังยัง
แล้วพี่บอสตายตรงไหนอะ
ทางนู้นน่ะทางที่มันมา มันไปแล้วอาร์ตวิ่งเลย ไปได้อะเพราะมันเดินไปอยู่เห็นไหมมันไม่ได้อยู่ใกล้ ไปได้
แล้วหัวพี่เขาอยู่ไหน
อยู่ที่
เอาเอาไปใส่
มันหลายห้องจังอ่ะ
คืนชีพ
เจอแล้วเจอแล้วที่
อ๋อหัวเอาไปแล้วใช่ไหมคะ
หมดไปแล้ว
โอเคงั้นก็เหลือมานี่
เย้ เอ่ออย่าอยู่ในนั้น
โดนดูดไปด้วยเลย
<laughs> โดนดูดไปเลยหามากเลย อ้าวสวัสดี
มาแล้
มา
ว
ไปไปทำงาน
แล้ว ให้มาทำงานเหรอดีจังเลย
แรงงานทาส
นี่เป็นตัวสีเหลือง
วู้
อืมเอา
อ๋อ เขาอยู่ข้างหน้า เขากำลังเดินไปนู่นเลยอ่ะโอเค ไปนู่นละฝั่งนู่นศัตรู อ้าวศัตรูเดินกลับมาแล้วศัตรูเดินกลับมา โอ้โห
ตุ่ม อ๋อไม่ตุ้ม
เจอของแล้ว
<laughs> มีคนนั่งมีคนนั่งหลบ
ไปไปไปเก็บของเก็บของ วู้อ่ะ
อืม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 
ห้องนี้มีของเต็มเลยเพราะเราไม่ได้มากัน
อืมอืมอืม
อ๋อ
อืม
มีมีของเลยห้องนี้พูดผิดโทษที
ไม่มีมีมีอยู
มีแค่อย่างเดียว่ อาร์ตหายไปไหนอาร์ต
ประตูมันปิดอ่ะเราเข้าไม่ได้ อืมตอนนี้มีแค่หกพัน
หกพันพวกเราต้องมีอย่างน้อยแปดพันเพื่อให้พอ
อืม
ต้องรอเขาเดินกลับมาอีกรอบ
มันมาแล้วมันมาแล้วนี่ ตุ้ม
ให้กดนั่งมันก็ไปยิงละ
หน้า
แล้ว
หน้าตา
เขาไปห้องนู้นแล้วเออเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วอยู่เฉย
หน้าตาดิ
ๆสวัสดีครับท่านเชอร์ชิล
โอ้ง
แป๊บนึง สีเหลืองๆคือใคร
ก็เหลืองบอสก็เหลือง
อ้าว อ๋อเนี่ยกะโหลกอ้าวทำไมกะโหลกมันเหลือแค่พันห้า
ไปกันต่อ อ๋อ ดูดู
อ๋ออ๋อ
เราได้ยินเสียงอยู่เลย
มันกลับมาแล้ว
เรายังได้ยินเสียงอยู่เลย
มันกลับมาแล้ว เพราะเราอยู่ตรงที่ ที่มันเดินอ่ะ
อุ๊ย
อุ้ยมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
อย่านะอย่าเข้ามาห้องนี้นะ ไม่นะ
สบายพวกเราแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาโอ้ยตกใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แหม
หน้าตาไม่เหมือนเลย
ห้าสิบ
อ้าว
ห้าสิบบาทก็
พังเลย
ไม่ทำ
ไม่รู้ไม่ชี้
หืม
ไม่ทำ ระดับพิเศษอุ้ยระดับพิเศษด้วยเหรอ
ไม่ไม่ แค่ร้านค้าแล้วร้านค้า
อ๋อ
ไป
แต่ไออ้อมอ้อมหลังกันเลยนะ
ไม่เรามาหยิบ
อุ้ย
เลือด
อุ้ย ไม้
อะไร
ทอนฟาเหรอ
ตีไม้คืออะไรอะ อะไรอะ
ทอน
มีด
ไส้กรอกเหรอ
ฟาทอนฟา อุ้ยฟาดแล้ว
โอ้ อย่าฟันใส่สิ อ่ะซื้อซื้อไม้ซื้อไม้แล้วก็เดี๋ยวซื้อเลือดสองก็น่าจะพอดี
ไม้
อ้าวเอาเลือดมาแล้วเหรอ
ไม้นี่ใช่ไหม
ไม่เลือดแค่สองก็พอแล้วก็ไม้อยู่ไหน
เมื่อกี้ หมาอยู่ที่น้องเนี่ย
<laughs> แล้วจะเอาไปฟัดเอาไปซื้อแล้ว ซื้อซื้อไม้แล้วก็
อย่านะพี่ปืนนะ อย่านะ
นี่ไง แล้วก็ซื้อเรดาร์สามโอ้ หกพัน แปดพันหมื่นแปดโอเคก็น่าจะพอดีไปซื้อซื้อ
เอาปืนอ่ะ
เนี่ยถ้าจะแต่ถ้าจะซื้อของอ่ะมันต้องเดินอยู่ยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้
เอากลับระเบิดไหม
เอ้า
เอ้าน้องตายเลยวัด แล้วจะคืนชีพยังไง แล้วจะคืนชีพยังไงอ่ะ
เออ <laughs> มันมันน่าจะคืนชีพอัตโนมัติตอนไปด่านใหม่ ไม่เป็นไรหรอก
ใช่เหรอ
<laughs> เอาหนึ่งลองทุบลองทุบหัวอีกรอบ <laughs>
แค่เลยเหรอ
อ่ะลองทุบหัวอีกรอบเผื่อจะได้
กระดาษอ่ะ จะเอ๋จะ
ไม่ได้ ไป เอาไป
โดนอัดก๊อปปี้
<laughs> ไม่ได้คิดว่าน้องเขาจะยืนตรงนั้นจริงๆ
แกล้งหนูอ่ะ
เดี๋ยวก็คืนชีพเนี่ยพวกเราทดสอบไงเนี่ยว่ามันจะคืนชีพอัตโนมัติไหมตอนเปลี่ยนแผนที่
โอ้โห
วิธีทดสอบ
<chuckles>
โอ้โหแล้วหนูแบบ
สรุป สรุปไม่เปลี่ยน
แล้วหนูคืออุตส่าห์แบบดีใจเฮ้ยเรากำลังถือไม้อยู่เราต้องรอดแน่อะไรเงี้ยเราเราแบบไม่เป็นไรพอได้แบบซื้อปุ๊บเอ้ยเรามีไม้ติดมืออะไรเงี้ยสรุปตุ้ม อ่ะรู้เรื่อง
โอ้เลเวลห้า
เลเวลห้าแล้วมีอาวุธแค่ไม้หนึ่งอันไม่รู้จะรอดกันไหมเนี่ยไอ้ไม้บอกแล้วว่าคืนชีพ ไปเลย
แล้วดูไม้
เดี๋ยวถือเรดาร์ดีกว่า
ฮะ ไม้ทำไมเหมือนปืนนะ
เราถึงเลย
ไม้ไม้มันแค่ต้องเออ
ทำทำปลาไง
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยข้างหน้ามีเป็ดข้างหน้ามีเป็ด
มีเป็ด ทุบเป็ด
เฮ้ยเฮ้ย
ทุบ
อย่าตีเป็ด
ตีอ้าวตีมันตีมันเอาแล้วโยนอาวุธทิ้งทำไม
<chuckles>
โยนอาวุธทิ้งทำไม อ้า ทุบมัน
เฮ้ยตรงนู้นมันมีตัวนั่นนะ
อุ้ย อุ้ยมันมีสัตว์ประหลาดด้วย
ตรงนู้นมันมีตัวรอดแสดงว่ามีปืนอีกแล้วสิ
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
โอเค
ตียังไงอ่ะหนูก็ตีไม่ได้
มันต้องมันต้องตีขึ้นตีลง ตีขึ้นตีลงอย่างนี้
อ๋อหนูตีซ้ายขวา
โอเค
เลือดหนูเหลือสีเลือดหนูเหลือสีอ่ะ
แล้วก็มันมี
ไปเอาเรื่อง
health pack อยู่ตรงนั้นแหละ โอ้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  no โอ้โอ้ไอตัวหมุนไอตัวมีดหมุนมีดหมุน ใครก็ได้หยิบอาวุธโอ้ no อ้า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  อ้า โอเค
ทำไมไม่กดนั่งเอาไปตีกับมันทำไม
ลืมตกใจ ใครก็ได้ถืออาวุธ
นี่อาวุธอ่ะ ถือ
อ่ะโค้ดไม่ใช่เราบอกจะถืออาวุธเอาไป ตีตีเขาตีเลย
อ่ะ
ตีขึ้นตีลง อ้าวเรดาร์หยิบไม่ได้ละ
เอ้า ไม้หยิบไม่ได้เอา เอาเอาไม้มาเขย่าเองเอา
อ่ะ เอาไปตีแทนละมันอยู่ไหน
เอาไม่ได้หยิบไม่ได้อ๋อนี่ไง
มีจะสู้ไม้เหรอ มันเดินหนี เออตายซะ
เสียงอะไรเมื่อกี้
ตายซะตายซะ
อ๋อจริง เราต้องไปดู headshot อุ้ย
อ้า อ้า อ้าฮ่าฮ่าเออ
สรุปใครตาย สรุปใครตาย
มัน มันสู้อ่ะมันสู้ยากกว่าที่คิดหน่อย อาอาถือไม้จะไปตีใครเนี่ย
ชูมาก
หาทาง หาผีอยู่เฮ้ยได้ไง
อ๋อนั่นไงเจอผีแล้วอาร์ตอาร์ตต้องสู้อาร์ตต้องสู้ยืนเฉยๆไม่ได้มันตีอาร์ตมันตี
เอื้อ
อาร์ตต้องสู้
เอื้อ อืม
ไม่เห็นมันฟาดเลย
อืม
มันต้องแบบฟาดขึ้นแบบรัวๆแบบฟาดแบบหมุนหมุนเมาส์อ่ะอาร์ตต้องหมุนหมุนเมาส์
ความคิดเห็นหนู
ฟาด
ทำไมพวกพี่ทำอย่างนี้
ไม่เป็นอะไรสู้ได้อยู่แล้วปะถือไม้คนที่สามมันใกล้ตายแล้ว
ตายหมด
ไม่เอาหนูจะไปด่านอื่นหนูจะไม่อยู่ด่านนี้
<chuckles>
หนูจะไม่ถือไม้เด็ดขาด
แล้วเป็นคนแล้วผู้อุตส่าห์ซื้อไม้กันพวกเรา ถือไม้เลยเขากลับมาแล้วต้องถือไม้เราสู้เลยมันจะตายแล้วตีแค่สองสามครั้ง
มันจับไม้ไงอะหนูตีไม่เป็นอ่ะ
นี่แหละแล้วก็เดี๋ยวหันแล้วก็แบบหันเมาส์รัวๆเขาไปตีหลังมันเลยถ้าถ้าตีหลังอ่ะแล้วมันจะแบบตีมันล้ม
กลัวว่ามันจะล่อไปหาเลยมือปืนอีกอะดิ
ไม่เอาอ่ะหนูกลัว
เชื่อสิเชื่อสิ
ไม่ทิ้งหนูอ่ะหนูอยากชุบมากมันชุบเท่าไหร่นะคะแปดพันหรอ
สี่พันคนละคน
คนละที
งั้นชุบคนหนึ่งก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้บอสหัวบอสอยู่ในนู้นเอาของไปใส่ได้เลย
เอาหยิบหัวอาร์ตไปด้วยแล้วกันเผื่อทำคราวหน้า อ๋อไม่เลยโอ้ยสู้ต้องสวิงสวิง
พลาดพลาดพลาด
นั่นไงสวิงนั่นแหละแล้วมันจะล้ม นั่นแหละสวยงาม ทำดีมาก
พลาดพลาด
ทุบเอามันหนีแล้วเห็นไหมมันหนีมันวิ่งหนีมันจะตายแล้ว
เอาเรื่อง
ฆ่ามันก่อนมันจะเดี๋ยวมันจะหนีไปต้องรีบฆ่ามัน
เอาวะล่อไปหามือปืน
ไม่เนี่ยนั่นไงเห็นไหมล้มอีกแล้วอีกอีกรอบอีกรอบ ทุบมันตอนมันล้มนี่แหละ โอ้โหมันกระเด็นมาไปเลยเนี่ย เสียวงามบอกแล้ว เห็นไหมทำได้ โอ้กว่าจะผ่านเลเวลห้า
โอ้โห ปวดจะปวด เออ ไม่เอาแล้วนะไม่ทิ้งหนูแล้วนะไม่ทิ้งหนู
<laughs>
ต่อไปถ้ามีบอสเดี๋ยวหนูไปฆ่าเองไม่เป็นไรพวกพี่ไม่ต้องฆ่า
อ่าได้ ไม่แต่ต้องเอาไว้สำหรับคราวหน้าแล้วเดี๋ยวไปนอนแล้วดึกแล้ว
มันออกยังไง
โอเคค่ะ
โอ้แต่สนุกดีเหมือนกันนะเกมนี้ฮามาก
ออกยังไงอ่ะ
<laughs> ฮะ ออกอะไรเหรอ
ออกไปหน้าล็อบบี้ยังไง อ้าว
ฮะ
ยิงอีก ยิงทีนึง
ฮะ แป๊บนึง
เอือ
<laughs> อ่ะ
งั้นเราก็ต้องจุดให้หมดก่อนที่จะไป
ไป เออ อ๋อกระสุนหมดแล้วแป๊บนึงหยิบปืนนั้นใหม่ปืนอ๋อแย่ละ
อุ้ยอ้วก
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะเราไปด้วยกัน อ่า ได้เลยรอบนี้
โอ้ย